อาจารย์เรียกว่าเป็น
เป็นชื่อ
ชื่อโอเค
ใช่ อืม คือชื่อดอกไม้
อ๋อชื่อดอกไม้โอเคที่นี่เรียกอะไรครับที่นี่
บ้านอัญชันค่ะ
จังหวัด lopburi เนาะ
lopburi ค่ะ
อำเภอ
ท่าหลวง
ท่าหลวงโอเคครับโคโค่ปันหนึ่งแก้ว
ไม่มีปั่นแต่เย็น
เอาจินโอเคแล้วก็ อีกหนึ่งแก้วอันไหนดังที่สุดในร้านเอาอันนั้น ครับ
ชาไทยนะคะ
ชาไทยก็ได้อันไหนน้องคิดว่าอันไหน คนกินเยอะที่สุดเอาอันนั้น
มาจากไหนคะเนี่ย
อยู่ในเมือง lopburi ครับ
อ๋อ
ตรงไหนเห็นร้านกาแฟ ร้านน้ำร้านน้ำปั่นผมจะซื้อแล้วก็ส้มตำ
อ่ะร้านน้ำปั่นส้มตำใช่ไหมถ้าส้มตำร้านตรงข้าม
ครับ โอเคได้ได้ได้
ใช่
บ้านอาจารย์ อันนี้ชื่อร้านบ้านอาจารย์เลย
ชื่อร้านบ้านอาชัน
อ๋อบ้านอาจารย์บ้านเรียกว่าบ้านอาจารย์เรียกว่าเป็นครูเนาะ
อะไรนะคะ
บ้านเรียกว่าเป็นหอมบ้านเนาะ
อ่าใช่ใช่
อาอาจารย์เรียกว่าเป็น
เป็นชื่อ
ชื่อโอเคส่วนมากอาจารย์ชื่อเป็น
ใช่
teacher เนาะเป็นครูเนาะ
อืมอัน
ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ อ๋ออาจารย์โอเคอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์โอเค
ชื่อ อัญชันอะ ใช่
อาจารย์
ไม่ใช่อาจารย์อัญชัน
อ๋อ
คือชื่อดอกไม้
อ๋อชื่อดอกไม้โอเคครับ
อันนี้มาจากประเทศอะไรคะ
คิดว่าผมประเทศอะไร
อินเดีย
ไม่ใช่ ผมผมมีสองสัญชาติ ร้านทำสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบ <laughs> ไปไล่ไล่ที่หัววันนี้สวยดีครับ แล้วก็น้องที่นี่มีนมปังอะไรมีไหมครับ
น้ำปั่นอะไร
นมปังนมปัง
ขนมปังไม่มีนะคะ
อ๋อไม่มีวันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ โอเคในแชทใช่ไหม โอเคแป๊บนึงพอดีติดคิวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านเอาเลยจ้ะ มีเบคอนค่ะ เบคอนไส้กรอก โอเคพิมพ์แชทไปได้ไหมเดี๋ยวว่างเราพี่อ่านโอเคสวัสดี ที่นี่เราจะเป็นพวกพิซซ่า
อ๋อเป็นพิซซ่า โอเคเท่าไหร่เนาะ
ใส่ถุงนะคะ
อ่าใส่ถุงก็ได้ครับ
โอเค มาอยู่ไทยอยู่กับใครนะคะ
อ่าอยู่กับแฟนครับ
อยู่กับแฟนเหรอ
อยู่กับลูกอยู่กับแฟนครับ
แฟนเป็นคน lopburi แน่เลย
ใช่ครับ
เอ้า
คน lopburi คน lopburi คนสวยเนาะ <laughs> เท่าไหร่เนาะครับ
ห้าสิบแปดบาท
ครับ
สี่สิบสองบาทค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่องอะไรเดี๋ยวเราไปดู
ช่อง Mr somtham
มิสเตอร์ส้มตำ
บ้านอัญชันข้างในสวยมากนะครับ ทำสวยมากเพชรตานนใหญ่ครับ ฝั่งขนุนที่มีปั๊มน้ำมันพีทีนะ อยู่ตานนใหญ่นะครับ ตอนใน มาตาหลวง ออกจากตลาดตาหลวงประมาณผมคิดว่าน่าจะประมาณสี่ห้ากิโลหกกิโลได้ ที่นี้นะ อันนี้ชาจินผมซื้อจากบ้านอัญชันนะครับแต่อยู่ในตาหลวงนะครับถ้าคนไหนมาตาหลวงอยากกินชาจินแนะนำซื้อ จากร้านนี้นะครับอร่อยคุณภาพข้างในเวลาเข้าไปชื่นใจคือว่าร้านก็สะอาดดี แต่ก็ ชาจินก็อร่อยด้วยนะครับ ผม กินหมดแล้ว เหลือแต่น้ำแข็งนะอร่อยแนะนำนะครับลองสักครั้งหนึ่งก็ได้ติดใจแน่นอน